สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะนะมาพูดคุยเรื่องทุเรียนกันนะครับ อัปเดตเรื่องทุเรียนกันอีกนะสักครั้งนะครับ ก็นะครับหลังจากช่วงนี้ฝนเริ่มเบาแล้วนะครับ ฝนเริ่มเบาแล้วนะครับ สิ่งที่จะมาบอกก็คือว่าอย่างแรกนะครับ ดูนะครับ โคนที่เราเปิดไว้นะครับ ช่วงฝนนะนะครับ ที่พื้นแฉะใช่ไหมครับ ถ้าเขาเริ่มนะครับ ร้อนแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้วร้อนมากเราก็นะค่อยๆนะครับ เข้ามานะครับนะครับ อย่าให้รากเขาร้อนมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มเบานะครับ ก็เข้ามาแบบนี้นะครับ ถ้ารากไม่ลอยไม่เป็นไร แต่ถ้ารากลอยพยายามเอาฟางคลุมรากไว้นะครับนะแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมานะครับ พูดถึงเรื่องนะยอดทุเรียนนะครับ ไม้ค้ำด้วยนะครับ ไม้ค้ำเนี่ยพยายามนะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ เราต้องดูแนวองศาต้นทุเรียนนะครับ ดูนะครับ แนวองศาต้นทุเรียนแบบนี้นะครับ เนี่ย พยายามให้เขาตรงที่สุดนะครับนะผมจะมาพูดเรื่องไม้ค้ำนะเพราะว่าไม้ค้ำเนี่ยมีประโยชน์มีมีความสำคัญมากนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราค้ำแล้วเราเราตอกหลักแข็งปึ๊กเลยแล้วมันแน่นนะครับ ถ้าต้นเนี่ยเขาไม่ตรงนะครับ มันจะไปส่งผลนะกระทบต่อยอดนะครับนะยอดอ่ะมาดูยอดก่อนทำไมถึงยอดเห็นไหมครับ นี่ยอดจะพุ่งดีมากๆเห็นไหมครับนะเรามาดูยอดกัน ถ้าต้นเขาตรงนะแล้วเราเราเราดามไม้ไว้นะครับนะครับ อย่างเงี้ยผมจะดามไว้ไม่แน่นเห็นไหมครับนะวิธีการดามนะเห็นไหมครับเนี่ย มันจะให้ตัวได้เห็นไหมครับเนี่ยนะชัดไหมครับเนี่ยเนี่ยครับมันจะให้ตัวได้ถ้าลมพัดแรงๆครับ แต่ว่าต้นเขาก็จะคือว่าจะไม่เหวี่ยงมากเกินไปนะครับ ให้ให้ตัวได้แบบนี้นะครับนะไม่ใช่ว่าผูกแบบหลักแบบแน่นตึกเลยนะครับ เนี่ยครับ เวลานี้เขาจะให้ตัวได้เห็นไหมครับ เนี่ย ให้ให้ตัวได้นะครับ หลักไม่ต้องปักให้แน่นมากนะครับ ให้ให้ตัวได้แต่เน้นให้ต้นตรงที่สุดนะครับ เน้นให้ต้นทุเรียนของเราตรงที่สุดนะครับ อ่า แล้วเรามาดูยอดที่แตกนะครับว่าเขาสูงได้ดีขนาดไหนนะครับ จากผมทำนะเนี่ยครับดูครับ เห็นไหมอันนี้ครับนี่ครับสีอยู่นี่นะดูจากสีได้เลยนะครับนี่ยอดใหม่เห็นไหมครับในยอดใหม่ยาวขึ้นมา อันนี้คือยอดเก่านะครับ ยอดใหม่เนี่ย สีจะออกเข้มนะเป็นน้ำตาลเข้มนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ยอดใหม่อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ใบทุเรียนอ่อนๆเนี่ยที่เพิ่งออกมานะครับ พยายามนะ ถ้าอย่าไปโดนนะครับ เพราะว่าบางทีเขาโดนมือเราเนี่ย เขาจะหลุดร่วงขาดง่าย ใบเขาจะอ่อนนะนะครับ จะหลุดร่วงง่ายนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปจับนะ ก็ปล่อยไปนะเนี่ยครับดูยอดเห็นไหมนี่ครับ แต่ตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ยาวขึ้นมา สูงดีมากนะครับนะ สูงดีมาก คือมันแสดงให้เห็นว่าเราเริ่มมาถูกทางกับต้นทุเรียนนะครับนะ ผมก็ศึกษาได้ไหมครับ ใบแตกดีมากนะครับ แต่สังเกตว่าสังเกตผมจะสังเกตอันดับแรกเลยนะ ทุกเช้าผมจะสังเกตที่โคนต้นทุเรียนนะครับ โคนต้นเนี่ยมีการใหญ่ขึ้นนะครับ เหลี่ยมแต่ยังมีนะครับ เหลี่ยมต้นนี้นี่เล็กมากนะครับ อย่างที่บอกซื้อมาเล็กมาก เหลี่ยมยังอยู่ แต่โคนเขาใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ แล้วเราดูนะครับเนี่ย ต้นนี้แตกลายงาเลยครับดูครับความอวบของต้นนะ เห็นไหมครับเขาเริ่ม balance แล้วนะเขาเริ่มดูดีแล้วเห็นไหมครับ กิ่งก้านนี่ก็เริ่มอวบแล้วไหมครับ นี่ครับอวบแล้ว เรามาถูกทางนะครับดามก็คือว่าใช้ดามต้นหลักนะต้นเดียว นะครับเนี่ยต้นหลักต้นเดียวเราดามไว้นะครับ แต่ว่าลักษณะลมแรงๆมาก็พยายามให้เขาลู่นะเนี่ย ให้ให้ตัวได้แบบนี้นะครับเนี่ยอย่างที่บอกและยอดพยายามให้ตรงมากนะครับให้ตรงเลยนะ เราพยายามทำให้ให้ตรงที่สุดนะครับดูนะครับเห็นไหมตรงที่สุด และยอดเขาจะแทงขึ้นฟ้าไปเลยครับจะพุ่งดีมากครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะได้รอบรถจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะครับ ไม่มีอะไรนะครับมีแค่ปุ๋ยขี้ควายโรยรอบๆห่างๆแบบนี้นะครับ ปุ๋ยขี้ควายสดนะครับไปขี้ไฟแห้งนะครับที่เราไปตักมาโดยที่เราไม่ได้มาหมัก นะครับเรียกว่าเป็นขี้ไฟเพียวๆแล้วกันนะ เราเอามาโรยโรยห่างๆนะครับนะรอบนอกนะ นะครับ เดือนละหนึ่งครั้งก็พอนะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสองร้อยมิลลิลิตรนะครับผสมน้ำสิบลิตรคนให้เข้ากันนะครับเวลาผมลดทีนึงก็หมดเลยนะบัวหนึ่งนะ ลาดจากยอดลงมาครับนะถึงโคนอ่าวันนี้ก็นะครับใช้เวลาไม่เยอะมาอัปเดตให้ดูว่านี่ครับต้นทุเรียน ยอดผมผมแตกขึ้นมาเยอะมากเห็นไหมครับแล้วตรงนะตั้งขึ้นตรง เนี่ยครับใบมันจะมีพวกแมลงมากินตอนกลางคืนเห็นไหมมันจะแหว่งแล้วจะร่วง มันทำให้ใบไม่ค่อยงามเท่าที่ควรนะครับแต่ว่ายอดแตกดีนะครับก็ไม่เป็นไรธรรมชาติเพราะเราไม่ได้ใช้เคมีนะครับ นี่คือหมอนทองครับ วันที่สิบหกนี้ก็จะได้สี่เดือนนะ จากซื้อมาเตี้ยมากๆนะครับตอนนี้รากเริ่มเดินดีแล้วนะครับนะ ก็อย่าลืมครับตอนนี้ฝนเริ่มเบานะแดดเริ่มกลับมาแล้ว นะครับโคนที่เราเปิดไว้นะจากรอบที่แล้วที่ผมทำคลิปไว้นะครับอย่าให้เขาร้อนมากนะเพราะผมเป็นหินนะผมต้องคอยดูบ้าง ไม่เหมือนดินร่วนๆนะครับของผมเป็นหินมันจะร้อนมากกว่าคนอื่นเขา ร้อนมากกว่าที่อื่นนะครับก็จำเป็นนะที่จะต้องมาคอยดูเขา เวลาร้อนเนี่ยหินอย่างเงี้ยครับร้อนมากๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะร้อนมากนะครับผมก็จะต้องคอยมาดูคอยคุมเขานะครับ ครับผมก็วันนี้นะครับมาอัปเดตแล้วก็มาพูดเรื่องนะครับหลักปักทุเรียนนะสำคัญนะครับ หลักปักทุเรียนถ้าท่านไม่ปักเลยนะผมบอกให้นะลมโยกมากๆต้นไม่สูงครับนะ ลองใช้วิธีนี้ดูเลยนะครับ ถ้าต้นทุเรียนท่านซื้อมาปลูกเล็กๆแล้วไม่สูงนะไม่โตสักที แล้วมันไม่ตายแต่มันก็แตกใบแต่มันแตกน้อยนะครับไม่งามท่านลองดูว่าต้นปักหลักหรือยังลมแรงหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ปักหลักแล้วลมแรงท่านลองไปปักหลักก่อนนะครับแล้วลองปลูกไว้อย่างผมอย่างเงี้ยแล้วให้ยอดตั้งตรงๆต้นตั้งตรงๆแล้วจะงามดีนะครับ นะครับก็ลองศึกษาแก้ไขไปทีละเปาะนะครับก็วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องนะต้นทุเรียนหลักทุเรียนนะสำคัญนะครับ แล้วก็ฝากเตือนด้วยนะครับแดดเริ่มมาแล้วนะนะครับคุมโคนนะทุเรียนนะครับ เพราะว่ามันร้อนมากนะครับพอแดดออกแล้วก็ร้อนมากตอนนี้นะครับบ้านเราเวลาฝนตกก็ตกเยอะ เวลาร้อนก็ร้อนเกินนะครับ ครับผมถ้าชอบก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านอื่นด้วยนะครับ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆผมก็นำมาฝากนะครับ นะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้คิดถึงนะเออเวลาเราดาม ก็คือเราตอกแข็งๆไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าดามพยายามเล็งต้นให้ตรงเป๊ะเลยนะครับ ให้ตรงตั้งเด่ขึ้นไปเลยนะครับ แนะนำนะ แล้วก็หลักเนี่ยนะครับ พยายามนะครับ เวลาถ้าเราเป็นไม้ไม้ไผ่ผ่าอย่างเงี้ยนะ พยายามเอาด้านเหลี่ยมออกมาด้านนอกต้นเขานะครับนะ เอาด้านที่เป็นโค้งมนนะครับนะครับ ด้านผิวตรงนี้เนี่ย เข้าหาต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะช่วยได้นะครับ และเหลาเหลี่ยมออกให้หมดนะครับนะ ลบเหลี่ยมออกให้หมด เพราะเวลาลมโยกโยกนะครับ ลมโยกโยกแฝงมากๆ ต้นเขาอะนะครับ จะสีครับสีกับกับไม้ค้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่โตนะครับ มันก็จะ เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นยอดเป็นกิ่งที่ แหว่งเว้านะครับ เนื้อเขาหายไปนะครับ เราต้องคอยดูนะครับ อย่างนี้ผมยังเอาฟางมาลองเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าก้านตรงนี้เขาจะสีกับไม้นะครับ คอยดูเขาครับ เดี๋ยวเขาจะโตดีนะครับ เดี๋ยวพอเขาโตได้ที่นะครับ เราก็ไม่ต้องใช้หลักแล้ว นะครับ ก็ช่วงเล็กๆก็ดูแลเขาหน่อยนะครับ ครับผมวันนี้ก็นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ